เบิ่งเอาพี่น้อง สำบายดีและสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะครับผม มารับชมช่องปีเตอร์บ่าวลาวคือเก่านะครับผม บ่าวปีเตอร์ก็อยู่ที่อุใต้ดินนะครับผม หน้าวัดพระแก้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อครับผม อ๋อ พี่น้องหลายอีหลีนะครับ มามื้อนี้นะครับ นี่ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับผม โอ้โห นี่พี่น้อง นี่บ่าวปีเตอร์จะถ่ายให้พี่ให้น้องรับชมเด้อครับเด้อ พากันนั่งนะครับเนาะ พี่น้อง พากันถ่ายรูปกันนะครับท่านผู้ชม เยอะหนาแน่นจริงๆ พี่น้อง นี่นะครับ นี่พากันถ่ายรูปกันนะครับท่านผู้ชม โอ้โห คนก็เต็มเลยพี่น้องครับผม มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับนะ โอ้โห นี่พี่น้อง ตอนนี้พากันเดินมาพี่น้องเอ้ย เต็มไปด้วยชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม นี่นะครับ
还要胡写。
ยอดนะพี่น้อง โอ้โห ปกติน่าจะเป็นทัวร์จีนเยอะนะ อันนี้ชาวต่างชาติบุกวัดพระแก้วอีกแล้วครับผม ชาวต่างชาติมาบุกวัดพระแก้วอีกแล้วพี่น้อง เต็มอุโมงค์ใต้ดินหน้าพระลานเลยพี่น้องท่านผู้ชม ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับผมนะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปอยู่ครับท่านผู้ชม โอ้โห พี่น้องต่อแถวกันเลยครับ ทางนี้จะเข้าห้องน้ำฟรีนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละน้ำใจของคนไทย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยพี่น้องก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวแหละคนทั่วโลกเนาะให้มาใช้บริการฟรีนะครับ ห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม ว้าว นะอ๋อ พากันนั่งพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพากันนั่งเล่นแบบชิลๆเลยครับ ไปพี่น้อง ตรงโน้นก็จะกรอกน้ำฟรีนะครับท่านผู้ชมกรอกน้ำฟรีเด้อฝั่งพู้นเด้อ นี่กรอกน้ำฟรีกินฟรีนะครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำฟรีนะครับผมโอ้โห มีที่นี่ที่เดียวที่ประเทศไทยนะครับ มีน้ำใจขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โหบางประเทศไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ เสียตังค์เสียเงินนะครับท่านผู้ชม บางประเทศได้เสียเงินนะครับผมนี่พากันย่างมาเลยครับผมอันนี้จะเป็นทัวร์ไต้หวันหรือเปล่าอันนี้ก็บ่าวปีเตอร์ก็บ่ทราบกันนะครับนะพากันย่างมานะครับท่านผู้ชม เยอะมากๆเลยนะครับพากันหลั่งมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ว้าว สุดยอด นี่แหละการท่องเที่ยวเมืองไทยสะดวกสบาย สะดวกสบายขึ้นนะครับผม ใครๆก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โอ้โฮ การอยู่ การกิน การเดินทางก็สะดวกทุกอย่างนะครับผมนะ นี่ฝรั่งพี่น้อง นี่มาอีกแล้ว ยกขบวนอีกแล้วครับผม อันนี้ชาวหยัง ชาวจีนในไต้หวันเหรอ นะครับ ว้าโชว์ป้ายเลยพี่น้องครับผม นี่เห็นบ่ เห็นบ่ท่านผู้ชม ว้าว อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยครับท่านผู้ชม นี่ พากันมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้บ่าวผู้ไทย บอกให้พี่ๆ FC ฟังนี่ <laughs> นี่แหละครับผมนะ พากันย่างยกเป็นกระบวนเลยนะครับผม ป๊าดโธ่ นี่แหละการท่องเที่ยวเมืองไทย นี่พี่น้องครับ โอ้ เราก็จะแกะร่องรอยเขาเลยครับผม ว่า เบิ่งต่อไปเลยครับ นี่ พากันนอนก็มีเลยครับผม ถ้าบุญพากันโฮแซวๆเลยพี่น้อง ใครๆก็มา ถ่ายบรรยากาศถ่ายรูปเก็บไว้เก็บความระลึกไว้นะครับก็ เพื่อจะมาเที่ยวอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่ พากันยกใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง พี่น้องครับผม พากันรวมตัวกันนะครับ โอ้ยพี่น้อง พากันนั่งแบบชิลๆ นะครับนะท่านผู้ชม บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ